สวัสดีครับพบกับช่อง Med-Sci นะครับวันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ 1 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 132 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย หลังจากที่เรียวมะถูกไล่ออกจากค่าย U17 เรียวกะได้ชวนเรียวมะเข้าร่วมทีมชาติอเมริกา ซึ่งทางเรียวมะเองก็หวังจะแข่งกับเบียลโดอินอีกครั้งเลยตอบตกลงไป จากนั้นเลียวกะเลยพาเลียวมะขึ้นเครื่องบินบินไปสถานที่เก็บตัวของทีมชาติอเมริกา ต่อจากนั้นเมื่อเลียวมะลงเครื่องมาได้เจอกับราฟกัปตันตัวแทนอเมริกา โดยทางราฟได้พูดกับเลียวมะว่า สวัสดีฝากตัวด้วยนะ พวกเราทีมอเมริกายินดีต้อนรับ ซึ่งทางเลียวมะก็ตอบกลับไปว่า เช่นกันครับนอกจากราฟแล้วยังมีตัวแทนอเมริกาอีก2คนที่มาด้วย คนแรกก็คือโดโด โดยทางโดโดได้พูดขึ้นว่า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทางนี้ โอ้โห เป็นไปตามที่เขาลือกันเลยนี่นาว่าจะมีสุดยอดเด็กใหม่เข้ามา แล้วก็มีเสียงจากตัวแทนอเมริกาคนหนึ่งนามว่าคีโคได้ตะโกนออกมาว่า เหนื่อยหน่อยนะเรียวกะรีบพาน้องชายมาแนะนำให้รู้จักทีซี่ หลังจากแนะนำตัวกันเสร็จแล้ว พวกเขาเลยพาเรียวมะขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังสถานที่เก็บตัวของตัวแทนอเมริกา โดยระหว่างทางโดโดได้พูดขึ้นว่า สายลมของอเมริกา คิดถึงไหมเรียวมะ ซึ่งทางเรียวมะก็ตอบไปอย่างตรงๆว่าก็แค่6เดือนเอง ไม่ได้ทำให้รู้สึกคิดถึงหรอก และเรียวมะก็ได้พูดเปิดประเด็นไปว่า การจะเป็นตัวแทนอเมริกาเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายสินะครับ เลียวกะเลยได้พูดตอบไปว่า พูดได้ตรงประเด็นดีเลยนะ เจ้าตัวเล็ก ซึ่งทางโดโดเลยบอกว่าการที่จะได้เป็นตัวแทนอเมริกา แม้แต่เลียวกะเองก็ต้องทำตามขั้นตอนเลยนะ ราฟก็ได้พูดเสริมอีกว่าตัวแทนอเมริกามีทั้งหมด 14 คน ซึ่งตอนนี้คัดเลือกมาแล้ว 13 คน และคีโคก็พูดแทรกขึ้นมาอีกว่าตอนนี้ยังเหลือผู้รอคัดเลือกอีก 24 คน ซึ่งจะต้องแข่งกันเอง และผู้ชนะจากทั้งหมด 24 คนที่เหลือ ก็จะได้เป็นตัวแทนอเมริกา หลังจากนั้นเลียวมะก็ได้มาถึงค่ายเก็บตัว ตัวแทนอเมริกา แน่นอนว่าทุกสายตาจับจ้องมองไปที่เขา แล้วเลียวกะก็แอบมากระซิบเบาๆว่า นี่เจ้าตัวเล็ก คงไม่กลัวจนตัวสั่นไปก่อนสินะ เลียวมะเลยตอบไปว่า นายพูดถึงใครน่ะ ก็แสดงว่าไอ้เจ้าเลียวมะเนี่ยมันไม่กลัวอะไรเลย เลียวกะได้ยินอย่างนั้นเลยหัวเราะออกมา แล้วพูดต่อไปว่าน้องชายของฉันคงรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งสินะ ยังไงเดี๋ยวฉันไปรอที่ร้านกาแฟก่อนนะ จากนั้นโดโด้เลยได้เรียกเลียวมะ แล้วบอกให้เลียวมะไปยื่นพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางที่ออฟฟิศด้านใน และให้ไปเอาชุดคัดตัวแทนอเมริกา แล้วจากนั้นเรียวมะเลยขอแยกตัวไป จากนั้นคิโคเลยเข้ามาพูดกับเรียวกะว่า ว่าแต่ทำไมนายถึงมาที่นี่อีกล่ะ คงไม่ใช่แค่พาน้องชายมาอย่างเดียวสินะ เรียวกะเลยตอบกลับไปว่าก็แค่เรื่องเล็กน้อยน่ะ เจ้าตัวเล็กนั่นคงไม่สนใจอยู่แล้ว ถ้าอย่างไงเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนก็แล้วกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่การสนทนาระหว่างโดโดกับราฟ โดยโดโดได้พูดขึ้นว่าการรวบรวมสมาชิกเพื่อคัดเลือกตัวแทนอเมริกา จะคัดเลือกจากผู้ชนะจากผู้ที่รอการคัดเลือกทั้งหมด แล้วราฟก็ได้พูดเสริมไปอีกว่า จากนั้นก็จะทำให้นักกีฬาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมารวมตัวกัน การแข่งขันจากจำนวนผู้เข้าแข่งขันที่นับไม่ถ้วนนี่แหละ คือตัวแทนอเมริกา แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องรับรอง โดยเรียวมะกำลังถือชุดคัดตัวแทนอเมริกา บังเอิญไปชนกับพี่มาร์คผู้สมัครคัดเลือกตัวแทนอเมริกา โดยเจ้ามาร์คได้พูดขึ้นว่า เฮ้ย หมอนี่มันใครเนี่ย มาทำชุดยูนิฟอร์มของตัวแทนอเมริกา ตกพื้นซะได้ ทั้งๆที่พี่แกเดินมาขวางเองแท้ๆ แล้วมาร์คก็พูดต่ออีกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชุดที่มีแถบดาว มันจะเป็นของเด็กนี่นะ แล้วเพื่อนมาร์คอีกคนก็พูดเสริมอีกว่า หน้ามาร์คก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ชุดนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนอเมริกัน มากเลยนะ แล้วไอ้เจ้ามาร์คก็ได้พูดต่อว่า ฉันได้ยินมานิดหน่อยว่าจะมีคนที่มาจากญี่ปุ่นน่ะ คิดจะมาเป็นตัวแทนอเมริกาเหรอ โง่เง่าสิ้นดี จากนั้นเลียวมะกำลังจะก้มเก็บชุดที่ตกพอดี ไอ้เจ้ามาร์คเลยใช้ขาเตะอัดไปที่เลียวมะอย่างแรง แล้วก็หัวเราะเชิงเยาะเย้ยและพูดมาว่า มีชุดยูนิฟอร์มขนาดเท่าเด็กอนุบาลหรือเปล่าวะ ถ้าไม่มีก็กลับไปเรียนอนุบาลก่อนดีไหม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ภาค World Cup ตอนที่ 1 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 132 ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในภาคนี้ ถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้มีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัล เมื่อผู้ติดตามครบ 1,000 คน ของของเราก็จะมีหมวกเอดิเซน5 รางวัล พวงกุญแจเอดิเซนและพวงกุญแจคิคุมารุ 5 รางวัล และชุดวอร์มโรงเรียนเซชุน 1 รางวัล ถ้าใครกดติดตามแล้ว สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ